สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชวโรกาสให้คนไทยในประเทศญี่ปุ่นเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณโรงแรมอิมพีเรียลที่ประทับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
เวลา 17:20 น.ตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 22 พฤษภาคม 2540 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีอย่างห้องฟูจิภายในโรงแรมอิมพีเรียลพระราชทานพระราชวโรกาสให้คนไทยที่พำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนญี่ปุ่นในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงประทับใจในความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนไทยที่ประกอบกิจการในประเทศญี่ปุ่นด้วยการจัดตั้งสมาคมนักวิชาชีพไทยในญี่ปุ่นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางพบปะร่วมมือกันของคนไทยต่างสาขาอาชีพที่ประกอบกิจการในญี่ปุ่นรวมกลุ่มเพื่อเป็นตัวแทนพิทักษ์ผลประโยชน์อันควรแก่ชาติให้คำปรึกษาแนะนำพร้อมกับเป็นสื่อกลางติดต่อเพื่อการแลกเปลี่ยนระหว่างสถาบันต่างๆที่เอื้อประโยชน์แก่สมาชิกนอกจากนี้ยังได้มีการจัดตั้งสมาคมนักเรียนไทยในประเทศญี่ปุ่นในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสามัคคีแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นระหว่างสมาชิกเพื่อเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมไทยและเกียรติคุณที่ดีงามของประเทศไทยในรูปการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสมาชิกโอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำรัสขอบใจในความมีน้ำใจและความมุ่งมั่นที่ทุกคนต้องการให้ประเทศชาติพัฒนายิ่งขึ้นไปพร้อมทั้งได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเล่าเรื่องราวต่างๆเพื่อให้คนไทยในญี่ปุ่นมีความภาคภูมิใจในความสามารถของคนไทยด้วย
ที่ข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่ฝีมือของชาวไทย เป็นที่ชื่นชมและขนาดเข้าคิวกันไปดูของชาวฝรั่งเศสนี้ปลื้มใจเพราะว่า แสดงว่าคนไทยทั่วทุกมุม ของประเทศเนี่ยเป็นคนที่เก่งทั้งนั้น เพราะว่าเพื่อนฝรั่งเศสบอกว่าไปฟังที่คนเขาฝรั่งเศสเขาวิจารณ์จะวิจารณ์บอกนี่เขาทำยังไงกันเนาะถึงได้ทำออกมาสวยอย่างนี้ฝีมือสวยมากและโดยมากเป็น จากครอบครัวชาวนาชาวไร่ที่ยากจน ทั้งนั้นแล้วก็ส่วนมากจบป.6 เท่านั้นนะป.4 ป.6 แต่แสดงว่าคนไทยนี่เก่งมากทางด้านศิลปะ แล้วก็พวกเรา ทางสมาคมส่งเสริมศิลปาชีพก็พยายามสอนเสมอ ว่า ทุกคนมีโอกาสที่จะช่วยทนุบำรุงบ้านเมือง ทางหนึ่งทางใด
นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อพระราชวงศ์ญี่ปุ่นด้วย
พระบรมราชวงศ์จักรีโดยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้าพเจ้าและครอบครัวมีความรักแล้วก็มีความสนิทสนมกับพระราชวงศ์ของ ญี่ปุ่น มาก แล้วก็ยังได้เล่าความจริงไป ที่มหาวิทยาลัยโตไกว่า สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดินี่เมื่อครั้งทรงเป็นมงกุฎราชกุมารและเสด็จไปเฝ้าสองพระองค์ได้พูดถึงว่าการช่วยพัฒนาเมืองไทยจาก ที่ทุรกันดารจะทำยังไงกันบ้าง พระเจ้าจักรพรรดิบอกขอแนะปลานิลท่านพูดภาษาลาตินเป็นชื่อเป็นลาตินข้าพเจ้าจำไม่ไหวแล้ว <laughs> บอก ปลานิลเนี่ยเลี้ยงง่ายโตเร็ว แล้วก็เนื้อมากอร่อย คนไทยใช้เป็นโปรตีนได้อย่างดี ส่งแล้วก็รับสั่งบอกจะส่งมาให้ปลานิลเนี่ยแล้วจะ รับสั่งว่าควรจะเลี้ยงอย่างไรอย่างเงี้ย ก็ทรงมีความสนิทสนม เดี๋ยวนี้ทั่วทุกแห่งหนของประเทศไทย ประชาชนก็จะพยายามขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็มีปลานิลมากมายซึ่งเขาใช้เป็นอาหารเป็นโปรตีน แล้วก็ไม่แพง
ต่อมาเวลา 22 นาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าคาร์ลกุสตาฟที่ 16 และพระราชินีซิลเวียแห่งประเทศสวีเดนเข้าเฝ้า ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรและแคนาดาแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
คืนวานนี้เวลา 22:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานกรุงเทพเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของสายการบินบริติชแอร์เวย์จำกัดเที่ยวบินที่ BA 010 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรเพื่อทรงเปิดอาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอนทรงประชุมเรื่องการจัดการค้นคว้าเกี่ยวกับแผนที่ทางประวัติศาสตร์ที่สถาบันตะวันออกและแอฟริกันศึกษาและทอดพระเนตรหอสมุดแห่งชาติอังกฤษ จากนั้นในวันเดียวกันจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งต่อไปยังประเทศแคนาดาเพื่อทรงเข้าร่วมการอบรมการใช้ข้อมูลดาวเทียมเรดาร์แซทของแคนาดาซึ่งเป็นข้อมูลที่สามารถทะลุเมฆและฝนได้อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อโครงการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงการติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้ที่ดินของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศในเขตมรสุม นอกจากนั้นยังจะทรงฟังการบรรยายผลการศึกษาวิจัยการใช้ข้อมูลดังกล่าวในการสำรวจสภาพพื้นดินและค้นหาแหล่งแร่ธาตุรวมถึงทรงแลกเปลี่ยนข้อมูลกับนักวิชาการด้านข้อมูลดาวเทียม จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินยังพื้นที่ทางตอนเหนือใกล้ขั้วโลกของแคนาดาเพื่อทอดพระเนตรหน่วยงานด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติการทำเหมืองแร่และการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา 14:30 น.สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สมัยที่ 31 รุ่นที่ 43 ประจำปีการศึกษา 2539 ณ หอประชุมพุทธมณฑล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยมีพระภิกษุสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากคณะมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศาสนาและปรัชญา เข้ารับประทานปริญญาบัตรรวม 247 รูป มหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2436 เพื่อเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมชั้นสูงของพระภิกษุสามเณรในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระวชิรญาณวโรรสทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาพระองค์แรก ต่อมาในปี 2489 ได้ขยายการศึกษาเป็นระดับอุดมศึกษา โดยใช้ชื่อว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งนับเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของประเทศ